อ่า เล้งพิมพ์ชื่อออมเป็นอ้อมสามรอบแล้วนะเล้ง
ขี่ม้าด้วยดิพาไปด้วยพากูไปหน่อยไปกลัวใจหลายว่ะหาคู่ก็ไม่มี ไม่พาบูไปด้วยเลย
เล้งไปไหนวะ
เหมือนพี่ข้าวเรียกพี่ไหมแหละเรียกอีกชื่อหนึ่ง
เออ ชื่อใหม่เหรอเรียกใหม่เหรอ
อืม แกเรียกว่าอะไรเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกันแต่แบบไม่ใกล้เคียงเลยอ่ะ
เล้งเนี่ยพอพิมพ์คุยกับออมนะอ้อมทุกทีเลยงงเหมือนกัน จะใส่ไม้โททำไม
ชื่อแฟนเก่าป่ะ
ไม่รู้เป็นอะไรชอบพิมพ์อ้อมอ้อมอ้อมแต่เรียกออมนะ
เลยชินอะแบบ
ออมว่าอ้อมมันพิมพ์ยากกว่าออมอีกนะ
มันติดไงพี่มันจะแบบว่าติดนิ้วมันไปของมันเอง
แล้วตูนพรุ่งนี้มันเฟซของบอลหน่อย
เขาเรียกอ้อมอ้อม
อยู่ไหน พรุ่งนี้มันเฟซของบอลหน่อยไหม
ซันเดย์ ซื้อให้ปิ้วเลยก็ได้เปล่าลองดูในคลังนะเผื่อปิ้วมีแล้วผมไม่แน่ใจ แต่น่าจะยังหรอกมั้ง
นี้มีตีบอส
ไอ้ เจ็ดสิบตัมมันถูก
ตอน เอ๊ะวันนี้นี่หว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้เอ่อกันบอส
โอ้สิบสี่ตัมซันเดย์
สามทุ่ม แต่ถ้าว่างก็เข้าดิสก็ได้นะคะ มีบวกมีอะไรจะได้เรียกกันถูก
เจไม่ได้ผมถึงที่ตีบอลแล้วยกกินเลย
แล้วก็ตรงตรงประตูออกบ้านเนาะ teleport เนาะเข้าบ้านมา ใช่ใช่เดียว
อะไรนะคะ
ออกจากบ้านแล้วเข้า เข้าประตูไปกดกลับโลกบุลืมมาเป็นบอกอะตรงประตู
เข้าเข้าเข้าไปใหม่ครับเดินเข้าไปใหม่ เออเออแล้วพอจะออกจากบ้านก็หัวข้อที่สอง
กด เอ่อกลับไปยังเมืองเกิดค่ะไม่ใช่กลับโลกบุรี
เมลั่นเมลั่น
แต่มึงเกิดไม่มีที่ไหนได้อะครับ ไม่ ผมมีแต่กลับโลกบุรีไม่มีกลับเมืองเกิดนะครับ
เลือกข้อสองเลือกข้อสองนะ
แล้วข้อสองอ่ะ
ครับผม อ๋อเจอครับเจอครับ
ได้ไหม เรียกออมออมเฉยเดี๋ยวจะเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะเอาอาวุโสคืนจากหลานชิงเย่เนี่ยให้เป็นลูกพักหน้าใหม่ นัดมาจุดบอสถูกปะเนี่ย
เออถูกครับผมกำลังส่องห้องดิสอยู่ครับ
อ๋อ
ได้ได้จุดแล้วครับกำลังวิ่งมา
อ๋อจุดบอสเอาเราไม่บอกจะได้ให้ไม่ต้องไปหาเอง
อ้าว โอเคครับผมก็นั่งพิมพ์เจอจุดอยู่ไล่ไล่พิมพ์อยู่
เวรกรรม บอกเลยบอกเลยออมก็ลืม
นี่ขาดไปอีกคนนึงเนี่ยขาด ขาดคนชื่ออะไรนะพี่ออมมีคนหนึ่งอะ ชื่อภูอะ
คนอิมมือพันเห็นไหมว่าเขาเป็น introvert ไม่ใช่เหรอคนนั้นอ่ะชอบเล่นคนเดียว
เออคนอีมือพัน อ๋อเอ็นโทรจัดเหรออ๋อ
เออแต่ว่าเขาเติมไปเยอะแล้วนะ เห็นมาบวกตลอดนะยืนอยู่กับเฮียเหล่าตลอดอะ
สายบวกอะ
เออสายบวก บวกอย่างเดียว
โดนเหลาหลอกไปโดนหรือเปล่า
<laughs> น่าจะใช่แหละแต่เขาก็ เขาจะขอความช่วยเหลือจากใครได้
ว่าไม่ได้นะเฮียอยู่ตรงไหนตึงอยู่ตรงนั้นน่ะจริง
<laughs> พาไปทีไรไม่เคยมีตัวเดียว
ๆเจอแต่ตัวใหญ่ๆเวลาเขาบอกมีบวกก็คือแบบมีบวกจริงๆอะ
เมื่อวานไงที่วิ่งมากับจางไงเขาบอกว่าอะไรนะหนานกงใช่ป่ะ เราก็นึกว่าโดนเปล่าจะวิ่งไปพร้อมกัน
อืม โอ้ยโทษทีตีตัวไหนเนี่ยอ๋อตีนู้นเห็นแล้ว
ว่าตัวนี้ตีกันนะ จุดสองซาก้ามีจุดแล้วใช่ไหม
มีแล้วจุดจุดจุดขึ้นอยู่
เอ่อจุดบอสในช่องทีมนะ นัดแอดเป็นใช่ไหม
เออแอดเป็นครับ
เอ่อจอมยุทธทะเลทรายแอดเป็นปะเนี่ยจุดบอสอะ
แอดแอดแอดไหนครับ
เนี่ยในช่องทีมอะค่ะเจอปะหรือว่าเมื่อกี้เพิ่งออกบ้านมา
ผมผมมาครับออกมาเท่าไหร่นะผมออกจากบ้านมาเท่าไหร่นะครับ
เฮ้ยแพ้ฟรีแบบนี้ไม่ได
นี่นี่
้
ไปบ้านแล้วครับเนี่ย
อ๋อ เฉาก๊วยยังไม่ได้รอเก็บตังค์เลยนี่หว่า เอาไว้แมปอื่นแล้วกันนะ
เสียใจ
เราเก็บตังค์พูดเสียงดังเลย
เฉาก๊วยมันหลอกเก็บตังค์เด็กใหม่อยู่ระวังนะ เห็นไหมจอมยุทธทะเลทรายเห็นปะ
มันคืออะไรครับ
จุดบอสอะเรากดที่ไอตรงคำว่าป้ายแผนที่
ผมผมมาเอาที่จับผมว่าผมผมอยู่ข้างๆครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่พอเวลาเรามาวันอื่นอะจะได้รู้ไงพอเราเขาบอกว่าจุดไหนจุดไหนอะ
ครับพอตามผมขอดูแต่บอกแผนที่นะ
กด
ใช่มันจะบอกในแมป
คลิกคลิกที่จุดเลยครับกดที่ป้ายสีชมพูชมพูอ่ะแล้วก็กดคำว่าใช่มันก็จะขึ้นจุดบอสให้
เราจะเรียกชื่อเขายาวๆแบบนี้จริงเหรออันนี้ <laughs> มีชื่อเล่นนะคะ จอมยุทธทะเลทรายชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
คือจริงครับ
ไม่เอาชื่อเล่นน่ะที่แบบว่าจะเรียกสั้นๆน่ะ
ชื่อพี่ครับ
พิ
ครับ
คนใต้ปะเนี่ยพูดสั้น
โอเค
ๆ
อี
พิชื่อพิเฉยๆอะนะ
ครับ ครับ
พิธา แน่ ๆ
เออพิธา
แน่ๆ โอเค ชื่อพิเตไปก่อนดอมลืม โอเคจะได้เรียกชื่อเล่นนะไม่ใช่เรียกจอมยุทธทะเลทรายมันยาว อ๋อเฉาก๊วยเมจินเขาไม่ได้หายไปไหนนะเขาเข้าโรงพยาบาล ที่ก๊วยบอกว่าเขาไม่ออนอะ เขานอนโรงพยาบาลอีกแล้วไปใส่ร้ายเขาว่าเขาแบบว่าไปเล่นเกมอื่นนะ
โอ้
เขาแบบสายน้ำเกลือระยงระยางเลยอ่ะ
ป่วย คนป่วยเยอะช่วงนี้
เออ
ใช่
โอ้โหฝุ่น โชคดีที่แถวบ้านเราไม่มีฝุ่น เอ๊ะ
ไป
อันนี้กับไอ้ดับเบิลบีเหรอ ยังไม่จบอีกเหรอ
ใช่
โอ้โห
ไปเจอมันที่ไหน
ใครเศร้าเหรอครับ
ไอ้ดับเบิลบี
อ๋อตอนนั้นดี
อ้าวมันไม่พาพวกมาลุมปอนเหรอ อ๋อ
เอาแล้วตัวไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยเอาเอา
เจอหมูข้างรักจะไหวได้ไง แต่หมูข้างรักก็เปลี่ยนชื่ออีกแล้วนะ ต้องจำชื่อใหม่อีกแล้วเนี่ย
เอาเปลี่ยนชื่อกันครับ
เออ ไม่ไม่เป็นแล้วหมูข้างรัก เป็นหมูปิ้ง
จริงปะเนี่ย
โอ้ ใครเขาจะจำไม่ได้ ชื่อเราเปลี่ยนมากี่ชื่อก็จำได้
อย่า
<laughs> ตัวนี้ร้านปะกวย เอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อคืนนี้ใครวะนายหยินที่มันประลองกันนายหยินอะ
ฮะ
ใครนะที่มันประลองกันนายหยินอะไอที่เซฟ
เซฟไหนพี่ดิ่งลมเหรอ
เออเออเออใครนะ
เออรอบมีดพี่
เออ ไปแก้แค้นให้นายหยินด้วยนะ
อ๋อ
มันมาดูหมิ่นนายหยินไม่ได้
โอ้ ไม่หรอกมัน มันมันกดตัดกาดอะพอกดตัดกาดผมกดเบิกสวนแล้วตัวเหลืองอะ
มันทำตัวมาก่อน
พอตัวเหลืองผมกดตัวแดงใส่มัน
มันเกิดอีกแล้ว
ขึ้นกาดได้อะ อันเย็นดีป่ะ
การที่หมิงหนึ่งแล้วก็ค่อยไปถังนะ
โอเค
โอเคค่ะ
ดูแชร์จอปอนดิ ไอ้ดับเบิลบีไปเกิดที่เดิมอีกแล้วนะ น่าไปล่อมันมา พอนี่กู stream จอให้เขาดูความโง่ของมึงอยู่ในนี้ได้นะ
ถ้าพุ่งสูงมันสวนได้
<laughs> โอเค
แต่มันต้องแบบสูงอ่ะเออแต่ว่าถ้าเตี้ยๆมันก็ไม่ได้แล้วถ้าสูงมันถ้ากด skill ล็อกตัวสวนมันได้มีโอกาสได้
นี่ใส่ชุดดีเท่ว่ะพี่ชุดสวยว่ะชุดแฟร์อะ
ชุดใคร
ชุดแฟร์ปอนนะ เนี่ย ชุดแฟร์หมูข้างรักอะ แต่งอย่างนี้แต่งอย่างนี้เท่อะ
เออเออชุดสวย เอ๊ะ ยอมรับง่ายๆมันก็ไม่สนุกดิ
เอ้า
ได้เป็นตัวพี่เหลืองอ่ะ
เหลือลาดบอสเลยนะ ให้เดี๋ยวนะนัดมาอยู่แบบนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวเผื่อบาสบอสได้เดี๋ยวไม่ได้ตังค์
อยู่แล้วครับผม
ร้องเฉย
เฮ้ย ทำไมผมตัวเหลืองอ่ะ
พอดีเขาเห็นกันทั้งดิส ไหนซาก้าอยู่ไหน
พี่เรา <coughs> พี่เราตายเหรออ๋อ
เฮ้ยทำไม
พินต
ไม่ไม่ตายยังมีพินอยู่นะ
ผมตัวเหลืองอ่ะ
ตายพี่ไม่ตาย
โอเคโอเค เอ้าแล้วใครรัดบอสได้อะ
พี่ลาดบอสลาดบอสสู้นี่ไม่ได้เหรอ
ใช่เรา
ใช่แต่เรา
ลาดบอสสู้สวนสัตว์ไม่ได้
แต่เรารักกูเก่งนะ
ไม่เก่งรัด
เอ่ออีกสองตัวบอสเราแหละทีเนี้ย
โอเค
เรารับไม่ได้สักตัวเลยว่ะบอสนะ
ไปจีหมิงแล้วก็ไปถังอ่ะ
ใช่ไปจีหมิง
ปอนเบื่อยังสู้กับมันนะ
<laughs> ถ้าเบื่อแล้วเดี๋ยวจางไปจบให้เหรอ
ถ้าเบื่อแล้วบอก
เออถ้าเบื่อแล้วบอกเดี๋ยวไป
มันจะไปกระทืบ
<laughs>
ถล่มให้แป๊บเดียวหาย
พร้อมไปตัดให้ใช่ไหม
ไอ้นี่มัน ไอ้ดับเบิลบีมันเกลียดนี่มาก
นี่ไงปอนแชร์จออยู่นะ
ทำอะไรมันให้มันเกลียดอ่ะ
มันเกลียดทั้งแก๊งอ่ะ
ไปดักดันเด็กมันไงวันนั้นน่ะแล้วลงคลิป
ดูดีปอนแชร์จอนะตบไอ้ดับเบิลบีเกิดที่เดินไปสี่รอบแล้วนะ
จาง พี่จาง
หึ
ไปไหมพี่จางไปไหม ไปไหม
แล้วถามปอนก่อนว่าเผื่อปอนอยากเล่นกับมันอยู่
อ๋อ
ปอนจะเล่นไงก็ให้เล่นไปก่อน
อันนี้ไปไหนนะ
ไป เอ่อจีหมิงใช่ไหม
จีหมิง
จิมมี่
มีบ้านกันปะเนี่ยสองคนนะบ้านจีหมิง จีหมิงจุดหนึ่งอ๋อ แอดบ้านคาราสุนะเกมเกมให้เพื่อนแอดบ้านหน่อยดิ อยู่ปะ
คาราสนะ
เห็นช่องกิวป้านัดกับจอมยุทธทะเลทรายอะค่ะ
ครับผม
ที่คาราสุนะที่พิมพ์หนึ่งสองสามมาแอดบ้านคนนี้ไปนะ
ครับ
โอเค
เอ้าไม่ครับ
ไปตีบอสที่จีหมิง
ที่มีรับอยู่
ช่องกิวช่องกิว
ครับ
แอดบ้านไปเลย บ้านคาราสุนะ ช่องกิวอะเขาหนึ่งสองสามให้แหละแอดไปเลย
ครับผม
มาร้องโปรดถ้าใช้จริงอ่ะไม่โดนตัวแดงเอ้ยไม่โดนที่จุดไม่โดนไอ้ตัดกาดล็อก เป็นดิฟอ่ะ
วาร์ปไวๆเลยนะ วาร์ปช้าระวังไอจีนมาเคนะ อีกสองตัวที่เหลือนี่บอสเราหมดแล้วนะทีเนี้ย ใครอยู่แมปอื่นรีบมา
มันไม่มีแรมเหรอปอนไอ้ดับเบิลบี
ทำไมอ่ะ
ผมกดอันติด
อ๋อเออว่ะใช่
อ๋อ
ใช่
อ๋อสับแหลมแล้วกดหาย
หายหาย
<laughs>
เดี๋ยวนัดออกบ้านมาแล้วบอกนะเดี๋ยวให้จุดจีหมิง
เออออกมาแล้วครับผม
จะได้ไม่ต้องไปนั่งแอดแป๊บหนึ่ง
ผมวิ่งตามตูดพี่เสือใหญ่อยู่ครับ
อ๋อโอเคงั้นก็วิ่งเลย <laughs>
ชุดสวยว่ะชอบชุดแฟร์ชุดแบบ
ไอ้ห้ามนเขาขายกันยังไงอ่ะ
หนึ่งจุดห้าตัม
กองกองกองละสะกองละสามร้อยหรือยังไงไม่เข้าใจ
เฮ้ย
ก็
สองพันอันนะ
ห้าพี่
สองพันอันเหรอเพื่อนสองพันอันเท่าไหร่นะ
สามร้อยบาท
สามร้อยบาทสองพันสามร้อยบาท
อันนี้จะซื้อเหรอ
ไอไอไอเปิดจุดจอมันจะเท่าไหร่นะห้าพันกว่าเท่าไหร่นะ
หกพันสามร้อย